ป้ายชื่อตั้งโต๊ะรุ่นใหม่จาก NAT DESIGN สะท้อนตัวตนแห่งความภูมิใจขององค์กร ฐานผลิตจากอะคริลิกใสคุณภาพสูง เสริมความหรูด้วยอะคริลิกมิเรอร์สีทองและอะคริลิกสีขาว เพิ่มมิติระดับพรีเมียม ตัวป้ายผลิตจากอะคริลิกใสพิมพ์ UV สีคมชัด ทนรอยขีดข่วน และที่เด็ดสุดคือโลโก้ 3D สุดพิเศษ ที่บ่งบอกเอกลักษณ์ของหน่วยงานได้อย่างโดดเด่น เพราะทุกตำแหน่งคือความภาคภูมิใจ ป้ายชื่อตั้งโต๊ะจาก NAT DESIGN ความประณีตที่สะท้อนตัวตนของคุณ
NAT DESIGN TAK